จุดเริ่มต้นของโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2534 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ขณะดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร และทอดพระเนตรพื้นที่บริเวณโครงการอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ต่อมากรมชลประทานได้พิจารณาวางโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจันตอนบน สนองพระราชดำริจำนวนทั้งสิ้น 6 อ่างเก็บน้ำ ได้แก่ อ่างเก็บน้ำบ้านพุกรูด อ่างเก็บน้ำห้วยพุกรูด อ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง อ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจัน อ่างเก็บน้ำหินสีตอนบน และอ่างเก็บน้ำบ้านโปร่งพรม โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจัน มีการบริหารจัดการน้ำโดยใช้น้ำที่กักเก็บไว้ ส่งให้กับพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 750 ไร่ ซึ่งเพาะปลูกพืชผักและผลไม้ทางการเกษตร ผลจากการดำเนินโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2542 โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ความจุของอ่างเก็บน้ำที่ระดับเก็บกัก 596,000 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง นับเป็นโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ของประชาชนในพื้นที่ ให้มีวิถีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงบัดนี้